การ์ตูน Lovely Sakura ตอนจอมมารสีดำและเทพธิดาสีขาว
ทาเฟียลูกชายของข้า เจ้ารู้อยู่ใช่ไหม ว่าภารกิจของจอมมารอย่างพวกเราน่ะ คืออะไร
ครับท่านพ่อลูกทราบดีว่าเมืองมารของเราใครที่กระทำความเลวย่อมได้รับการยกย่อง ดังนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลูกเองที่จะโน้มน้าวใจพวกมนุษย์ให้กลายเป็นคนเลว ท่านเทพธิดาลูน่าขณะนี้พวกจอมมารกำลังจ้องที่จะครอบงำมนุษย์ให้กระทำความเลวดังนั้นข้าขอให้ท่านลงไปแก้ไขเรื่องนี้โดยเร็วด้วยเถิด ข้ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะน้อมรับภารกิจนี้ค่ะ นักเรียนทุกคนคะวันนี้ห้องของเรามีนักเรียนย้ายเข้ามาใหม่สองคนเอาล่ะพวกเธอทั้งสองคนน่ะแนะนำตัวกับเพื่อนซะนะ สวัสดีค่ะฉันชื่อลูน่านะคะ ส่วนผมมีชื่อว่าทาเฟีย แนะนำตัวแล้วก็ไปนั่งที่ของตัวเองนะคะนักเรียน ฉันสัมผัสได้ยายผู้หญิงคนนี้คือเทพธิดาที่สวรรค์ส่งลงมาขัดขวางเรางั้นสินะ ไม่ผิดแน่ผู้ชายคนนั้นคือลูกชายของจอมมาร มนุษย์คนนี้มีความคิดที่จะมาขโมยของในร้านนี้แต่ก็ยังลังเลดังนั้นข้าจะช่วยส่งกระแสจิตทำให้เจ้ากล้าทำความเลวได้มากขึ้น แต่เดี๋ยวนะนั่นมันยายเทพธิดาคนนั้นนี่ตั้งใจจะมาขัดขวางเรางั้นสินะ สวัสดีค่ะฉันเรียนโรงเรียนเดียวกับคุณดูจากสีหน้าคุณแล้วคงกำลังหิวสินะคะ
เธอรู้ได้ยังไงน่ะ
รับนี่ไปทานนะคะพอดีว่าฉันมีเยอะ
เออ ขอบคุณนะ
ฉันไปก่อนนะคะขอให้คุณยึดมั่นในการทำดีต่อไปนะคะ
แปลกมาก ผู้หญิงคนนี้พูดเหมือนรู้เลยว่าเราตั้งใจจะมาขโมยของน่ะ
นี่เธอน่ะตั้งใจจะมาขัดขวางฉันใช่ไหม ใช่ค่ะท่านเข้าใจถูกต้องแล้วล่ะท่านทาเฟีย คิดดีแล้วนะที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับเราน่ะแน่นอนค่ะเพราะมันคือภารกิจที่ฉันได้รับ <laughs> จงตีกันซะเจ้าพวกมนุษย์ จงสร้างความเดือดร้อนและทำความเลวกันนั่นแหละแบบนั้นข้าจะต้องได้รางวัลจากท่านพ่อแน่นอนแบบนี้ <laughs> จิตใจมนุษย์นี่มันช่างโน้มน้าวได้ง่ายซะจริง นี่แหละมันคืองานของจอมมารอย่างพวกข้า หยุดนะพวกท่านทุกคนตั้งสติดีๆสิ น้อยยายเทพธิดาชุดขาวมาขัดขวางฉันอีกแล้ว ไม่ได้การคงจะต้องใช้วิธีนี้แล้วนี่คงจะเป็นฝีมือของท่านทาเฟียงั้นสินะ มาอยู่ที่นี่เองงั้นสินะยายเทพธิดาลูน่า <laughs> มาทำบุญบ้านเด็กกำพร้างั้นเหรอไร้สาระสิ้นดี สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคนพี่มีชื่อว่าลูน่านะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ลูน่า สวัสดีครับ พี่ลูน่า
พี่เอาขนมมาฝากแล้วก็จะมาร้องเพลงเล่านิทานให้ทุกคนฟังด้วยนะ
ว้าว ดีจังเลยค่ะ
ความรักความเมตตามันคือจุดอ่อนของมนุษย์ข้าจะไม่มีวันเป็นแบบนั้น
รีบมาพบพ่อเดี๋ยวนี้ ทาเฟีย
ถ้าท่านพ่อนี่นะ เอาล่ะเด็กๆจ้าก่อนที่เราจะมาฟังนิทานกันน่ะเรามาร้องเพลงแล้วก็เต้นกันก่อนนะ
พี่ลูน่าเต้นเก่งจังเลยค่ะ ใช่ครับ ร้องเพลงก็เพราะด้วย
ขอบคุณจ้า สมกับเป็นเทพธิดาแห่งความดีและความสุขงานพวกเนี้ยมันเป็นงานถนัดสำหรับเธอเลยงั้นสินะ ลูกมาแล้วครับท่านพ่อลูกขออภัยด้วยที่ทำภารกิจไม่สำเร็จ เหตุเพราะมีเทพธิดาที่ชื่อลูน่ามาคอยขัดขวางลูก
นี่แน่ทาเฟีย เจ้าเงียบไปเลยนะ เรื่องแค่นี้ก็จัดการไม่ได้ ทำไมไม่ฆ่านางซะ
ท่านพ่อได้โปรดไว้ชีวิตลูกเถอะมีน้ำหล่นมาจากฟ้าแบบนี้บนโลกมนุษย์เขาเรียกกันว่าฝนงั้นสินะ เอ๊ะแต่เหมือนมีใครเดินมาที่หน้าบ้านเลยแฮะ ฉันจะต้องฆ่าฉันจะต้องฆ่าเธอให้ได้ ท่านทาเฟีย ถ้าเดาไม่ผิด ท่านคงตั้งใจจะมาฆ่าฉันงั้นสินะคะแต่ท่านบาดเจ็บได้โปรดเถอะค่ะก่อนที่ท่านจะฆ่าฉันให้ฉันได้รักษาอาการบาดเจ็บของท่านก่อนนะคะ ยายเทพธิดาโง่เง่านี่เธอคิดได้ยังไงกันเนี่ยคิดจะช่วยคนที่ตั้งใจจะฆ่าเธอเนี่ยนะใช่ค่ะท่านทาเฟียจะมองว่าฉันโง่ก็ได้แต่ฉันตั้งใจจะช่วยท่านจริงๆค่ะและฉันก็เข้าใจทุกอย่างที่ท่านทำด้วยพลังนี้มันอะไรกันน่ะทำไมจึงรู้สึกอ่อนโยนและอบอุ่นแบบนี้ตอนนี้ท่านทาเฟียรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะจะฆ่าฉันก็ได้นะคะ ทำไมกันยายลูน่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะ เพราะฉันรู้ไงคะว่าถ้าท่านไม่ทำท่านก็จะโดนท่านพ่อของท่านฆ่าทำไมกันตอนนี้จิตใจของข้าอ่อนแอเหมือนพวกมนุษย์แล้วงั้นเหรอทำไมข้าถึงฆ่าเจ้าไม่ได้ หนีไปซะเทพธิดาลูน่าเจ้ารีบกลับสวรรค์ของเจ้าไปซะ ไม่ค่ะท่านทาเฟียถ้าเราจะต้องตายเราก็ตายไปด้วยกันค่ะ นี่เทพธิดาลูน่าเจ้าพาข้ามาที่นี่ทำไมน่ะ ไหนๆโชคชะตาของเราทั้งคู่ก็จะต้องโดนท่านจอมมารฆ่าตายอยู่แล้วข้าเลยอยากพาท่านมาเที่ยวเล่นเหมือนพวกมนุษย์เขาก่อนตายนะคะ อะไรของเจ้าเนี่ย มาเถอะค่ะท่านทาเฟีย นี่คือสิ่งที่เรียกว่าน้ำแข็งใส อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม มันก็ดีนะ มาทางนี้ค่ะ ท่านทาเฟีย นี่เธอจะไปไหนอีกล่ะเนี่ย สิ่งนี้เขาเรียกกันว่าปลาหมึกย่างค่ะ ข้าอยากกินมาตั้งนานแล้ว ดีนะเนี่ยที่เจ้าเป็นเทพนะ ถ้าเจ้าเป็นมนุษย์ เจ้าคงจะต้องอ้วนแน่ๆ ลูกโป่งลูกนี้ข้าให้ท่านทาเฟียค่ะ เจ้านี่มันแปลกคน เทพธิดาลูน่า จะตายกันอยู่แล้ว ยังทำใจดีสู้เสือได้อีก ถึงแม้มันจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่เราก็ควรทำให้มันมีค่าไม่ใช่หรือคะ ท่านทาเฟียคะ ไหนลองยิ้มให้ข้าดูหน่อยสิ แบบนี้งั้นเหรอ ใช่เลยค่ะ แบบนั้นแหละ ท่านทาเฟียรู้ตัวไหมคะ ว่าเวลาที่ท่านยิ้ม ท่านดูดีและน่ารักมากเลยนะคะ นี่มันความรู้สึกอะไรกันเนี่ย หรือนี่คือความรู้สึกที่พวกมนุษย์เขาเป็นกันน่ะ ร้ายกาจนักยายเทพธิดาคนนี้ ท่านทาเฟียเป็นอะไรไปหรือเปล่าคะ เปล่านะ ข้าไม่ได้เป็นอะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปสนามเด็กเล่นกันเถอะค่ะ
ว้าว ลูกโป่งน่ารักจังเลยครับ ใช่ค่ะ น่ารักมากๆเลย
ถ้าน้องๆชอบ งั้นพี่ให้จ้ะ
ว้าว ลูกโป่งน้องไก่ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่สาว
เออ ท่านทาเฟียคะ อะไร เจ้าขยิบตาให้ข้าทำไมกัน อ๋อ อืม เข้าใจละ อ่ะ นี่ลูกโป่ง
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ชาย
ท่านทาเฟีย น่ารักมากเลยค่ะ ไม่ต้องมาชมข้าหรอก ก็เจ้าบอกให้ข้าให้ ข้าก็ให้เท่านั้นเอง
พี่ชายกับพี่สาวเป็นแฟนกันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
เปล่าซะหน่อย <laughs> รีบปฏิเสธเลยนะคะ
พี่สาวคะ งั้นพวกเราขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ
โอเคจ้า เล่นกันดีๆนะ นี่ยายลูน่า พาข้ามาทำอะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> ก็พามาเต้นนะสิคะ ท่านทาเฟียคะ สถานที่แห่งนี้ โลกมนุษย์เขาเรียกกันว่าทะเลค่ะ มีน้ำเยอะแยะ ดีเลย นี่แน่ อุ๊ย ท่านทาเฟียแกล้งฉันใช่ไหมคะ ดีล่ะ แกล้งมาแกล้งกลับไม่โกง <laughs>
มีความสุขกันเหลือเกินนะ พวกเจ้าทั้งสองคน ถึงเวลาตายของพวกเจ้าแล้ว
เยอะแย่ละ ท่านพ่อ
เจ้าช่างร้ายกาจนักนะ เทพธิดาลูน่าที่ทำให้ลูกข้าเสียคนแบบนี้
ท่านพ่อ ลูกผิดเอง ท่านพ่อปล่อยนางไปเถอะครับ
ทาเฟีย พ่อเคยบอกเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าความรักทำให้จิตใจของเราอ่อนแอ
ใช่ครับ ท่านพ่อ ข้ารักนาง ข้ารักเทพธิดาลูน่า ท่านทาเฟีย หนีไปซะ ลูน่า
ทาเฟียในเมื่อเจ้าริอาจมีความรัก เจ้าก็ไม่ใช่ลูกของข้าอีกต่อไป
ลูน่าได้โปรด ท่านหนีไปเถอะข้าจะเป็นคนยอมรับผิดทั้งหมดเอง ไม่ค่ะ ท่านจอมมารข้าเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านต้องโกรธ ท่านเอาชีวิตข้าไปแทนท่านทาเฟียเถอะค่ะ
ข้าจัดให้อยู่แล้ว
ไม่นะท่านพ่อ ลูน่า ท่านพ่ออย่าทำนาง ได้ในเมื่อท่านพ่อทำแบบนี้ข้าก็จะไม่ยอมแล้วเหมือนกัน ไม่นะ ลูน่าของข้า ดูสิ ทั้งเธอและฉัน คลอดลูกวันเดียวกันเลยอ่ะ แปลกจังเลยนะ
นั่นน่ะสิ ฉันได้ลูกชาย ส่วนเธอได้ลูกสาว
ฉันน่ะจะตั้งชื่อลูกสาวฉันว่า ลูน่า
ส่วนลูกชายของฉันน่ะจะชื่อว่า ทาเฟียก็แล้วกัน
นี่นี่ไหนๆเราก็เป็นเพื่อนรักกันน่ะ พอลูกเราโตน่ะ ให้มันหมายกันเอาไว้ดีไหม ไม่เอานะที่รัก ลูกเราน่ะ ยังเด็กอยู่เลยนะ ลูน่า ในที่สุดข้าก็ได้กลับมาพบกับเจ้าอีกครั้ง เอาละค่ะ จบลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับเรื่องนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะคะ ใครเพิ่งผ่านมาดูและชอบผลงานของพี่ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งช่องให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ